ใครจะคิดว่าในยุคโซเชียลกำลังเฟื่องฟู ใต้แสงไฟและความเจริญยังซุกซ่อนความสยองขวัญให้สองผัวเมียต้องจดจำไปจนวันตาย ชาติและนงนุช สองสามีภรรยาจากแถบถิ่นบ้านป่าบ้านทุ่ง อยากมีบ้านมีรถหรู มีเงินทองไม่อดอยาก เหมือนคำบอกเล่าของเพื่อน ที่ขับรถราคาหลายแสนวิ่งโชว์จนทั่วหมู่บ้าน ตอนวันหยุดยาวช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา พร้อมกับคุยโวเสียงดัง ว่าในเมืองแสงสีวิไลหาเงินหาทองได้ง่ายดีกว่าการปลูกผัก ปลูกข้าว ที่ต้องรอฝนรอฟ้า และราคาที่ยังตกต่ำจนไม่คุ้มทุน ซึ่งทั้งชาติและนงนุชรวมถึงสมาชิกในครอบครัว ต่างก็เห็นด้วย ดังนั้นสองคนผัวเมียจึงตกลงตัดสินใจ หอบหิ้วสัมภาระที่จำเป็นพากันหนีความแร้นแค้นยากจน เข้ามาหางานทำในเมืองที่สว่างไสวไปด้วยแสงนีออน หวังสร้างฐานะให้อยู่ดีมีเงิน ตามรอยเพื่อน คนทั้งคู่เดินสะพายกระเป๋า ตามหญิงชราเข้าไปในบริเวณบ้านเดี่ยวชั้นเดียวหลังเก่า ท้ายซอยที่ถูกปกคลุมไปด้วยต้นไม้ใหญ่จนร่มคลึ้มอึมครึม หลังจากพูดคุยขอดูบ้าน ทำไมดูสภาพเหมือนบ้านร้างเลย อย่าบอกนะว่าไม่เคยมีใครเข้ามาดูแล ปัดกวาดเศษซากใบไม้แห้งๆที่ร่วงหล่นทับถมเกลื่อนกลาดเปื่อยยุ่ย จนกลิ่นอับชื้นโชยฟุ้งมานานแล้ว นุชกระซิบกระซาบบอกชาติ เพราะเริ่มรู้สึกไม่อยากอยู่ ดูยายเจ้าของบ้านก่อน แก่ๆผอมแห้งขนาดนั้น แค่เดินมาเปิดบ้านให้เราดู ยังงกงกเงินเงินจะให้แกมาดูแลยังไงไหว บริเวณเนื้อที่ก็กว้างขวางเกือบเกือบ60-70 ตารางวาละมั้ง เอาน่า อย่าเลือกเยอะ ตังเรามีน้อย ราคาย่อมเยา อยู่ใกล้ที่ทำงาน มันหาไม่ได้ง่ายๆเลยนะ แถมยังมีรั้วรอบขอบชิด ป้องกันโจรขโมยได้ระดับหนึ่ง อยู่ๆไปก่อนเถอะ ไอ้เรื่องเก็บกวาดใบไม้ เราค่อยๆช่วยกันทำช่วยกันดูแลไปก็ได้ งานเบาๆง่ายๆไม่เสร็จวันนี้ หลังเลิกงานก็กลับมาทำต่อ ตัดฟืนถางหญ้า หนักกว่านี้เยอะยังทำกันได้ ชาติหันมาตอบภรรยาเสียงเบา ด้วยกลัวคุณยายเจ้าของบ้านจะได้ยิน ซึ่งนุชเองก็ไม่ได้คัดค้าน หรือตอบโต้อะไรอีก ด้วยรู้จำนวนเงินในกระเป๋า ที่ต้องประหยัด และจำกัดจำเขี่ยให้ใช้ได้ถึงวันที่เงินเดือนเดือนแรกออก เอาละ ถ้าพวกหนูตกลงเช่า ยายขอเก็บเงินล่วงหน้าแค่ครึ่งเดือนก็พอ คิดซะว่า ส่วนที่เหลือเป็นค่าทำความสะอาดนะ แล้วยายเอาเอกสารมาให้ผมเซ็นสัญญาไหม หรือว่าให้ผมตามไปเซ็นที่บ้านยาย โอ้ยสัญญาอะไร ยายไม่รู้หรอกไม่เคยทำ เช่าเช่าอยู่ๆไปตามที่พูดที่คุยกันนั่นแหละ หญิงชราเอ่ยด้วยเสียงแหบพร่าตามวัย และหลังจากรับเงินค่าเช่าล่วงหน้าในจำนวนที่ตกลงกันไว้เรียบร้อยครบถ้วนแล้ว แกก็เดินจ้ำกลับบ้านของแกที่อยู่ทางต้นซอยทันที สองผัวเมียช่วยกันเช็ดถูทำความสะอาดเฉพาะห้องที่ต้องการใช้ เช่นห้องนอนห้องน้ำห้องครัว แค่พอมีพื้นที่ใช้สอยเพียงเล็กน้อยไปก่อน ส่วนรอบๆบ้านและห้องเล็กๆข้างครัว ที่ปิดงับอยู่ คงเอาไว้สำรวจปัดกวาดวันหลังด้วยเพราะเวลาเริ่มมืดค่ำและท้องไส้เริ่มครวญครางหิวโหย ปะ ไปอาบน้ำอาบท่าเดี๋ยวออกไปหาซื้อข้าวซื้อก๋วยเตี๋ยวที่ปากซอยกินกันดีกว่า หมดแรงข้าวเหนียวแล้ว นี่เราคงต้องพึ่งกับข้าวตามร้านค้าไปก่อน ถ้าขยับขยายได้ค่อยหาซื้อหม้อไฟฟ้ามาต้มมาแกงกินเอง ชาติเอ่ยบอกนุช และหลังจากอาบน้ำชำระล้างเหงื่อไคลเสร็จสรรพ คนทั้งคู่ก็พากันเดินออกมายืนมองซ้ายมองขวาอยู่หน้าประตูที่สลึมสลือสลัวลาง ด้วยหลอดไฟที่ติดอยู่บนเสา ขาดดับ ดังนั้นแสงสว่างที่ได้รับจากเสาต้นอื่นที่อยู่ห่างไกลออกไป จึงเลือนลางริบหรี่เต็มที หลังจากอิ่มหนำสำราญแล้ว ทั้งคู่ก็ซื้อขนมและน้ำ รวมถึงกาแฟกระป๋องจากร้านสะดวกซื้อที่มีอยู่กลาดเกลื่อนทุกหัวระแหง หิ้วติดมือกลับบ้านมาด้วย หวังเอาไว้รองท้องตอนเช้าก่อนไปทำงานในวันแรก และระหว่างทางที่เดินเข้าซอย พวกเขาก็สังเกตเห็นพฤติกรรมของเหล่าชาวบ้าน ที่มีอยู่ไม่กี่หลัง ต่างพากันปิดประตูรั้วประตูบ้าน ใช้ชีวิตอย่างเงียบกริบ ไม่เหมือนสังคมเมืองหลวง ที่เพื่อนของเขาเคยบอกเล่าให้ฟังสักนิด แถวนี้เงียบดีเนาะ นุชเอ่ยขึ้น ขณะเสียบกุญแจหมุนลูกบิดเก่าๆ เพื่อเปิดประตูเข้าบ้าน แต่แล้วหญิงสาวก็ต้องผงะถอยจนชนกระแทกเข้ากับชาติที่ยืนรออยู่ข้างหลังอย่างจัง เป็นอะไร ชาติเอ่ยถาม ทำไมในบ้านเย็นเฉียบขนาดนี้ อุณหภูมิต่างจากข้างนอกริบลับ โอ้ยขนลุกหมดเลย เอาซะตกใจหมด นึกว่าเห็นขโมยอยู่ข้างใน ต้นไม้ล่มคลึ้ม บังแสงแดดจนไม่กระทบหลังคา มันก็ต้องเย็นเป็นธรรมดา ไม่ดีหรือไง ไปไปเข้าไป จะได้พักผ่อนเอนหลัง เหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ชาติพูดแล้วเดินนำหน้าเข้าบ้านไปก่อน โดยไม่ได้แสดงทีท่าสนใจอะไรมากนัก ทั้งๆที่รู้สึกว่ามันเยือกเย็นผิดปกติก็ตาม และในคืนแรก ทั้งคู่ก็พากันนอนหลับเป็นตาย คงเพราะร่างกายอ่อนล้า ประกอบกับเป็นคนกินง่ายนอนง่าย ตามนิสัยดั้งเดิมที่เคยเป็น ไม่รู้เดินไปชนอะไรตอนไหน ต้นขาช้ำเขียวปีทั้งสองข้างเลย นุชเอ่ยบอกสามี ขณะเดินออกมาขึ้นรถเมล์ที่ปากซอย เฮ้ย จริงดิ พี่ก็เขียวเหมือนกัน เป็นแผ่นใหญ่เท่าฝ่าเท้าคนเลย เอ โต๊ะเก้าอี้ในบ้านก็ไม่มีสักตัว แม้แต่เตียงนอนก็ไม่มี พวกเราต้องใช้ผ้าขนหนูปูรองพื้น แล้วมันจะชนอะไรจนเขียวช้ำได้ขนาดนี้นะ หรือว่าเราเดินชนขอบพนักเก้าอี้ ตอนขึ้นรถประจำทางจากบ้านมาที่นี่ นุชเอ่ยคาดเดา หลังจากทิ้งตัวลงนั่งบนเก้าอี้เรียบร้อยแล้ว ดูสิ เราต้องเดินเซซ้ายเซขวาหาที่นั่งบนรถ ที่ออกตัวทันทีที่ผู้โดยสารคนสุดท้ายก้าวขาเหยียบบันไดรถ ถ้าจะทุ่มกระแทกอะไร คงไม่รู้สึกเจ็บหรอก เพราะมัวแต่ระวังประคองตัวไม่ให้ล้ม นุชบ่นอุบอิบ ก็อาจจะใช่ เอาน่าไม่ต้องบ่นเราคงไม่เคยชิน เอาไว้ขึ้นบ่อยๆ คงเดินปลอ ไม่ต้องกลัวล้มเหมือนพี่คนนั้น ขนาดไม่มีที่นั่ง เขายังยืนสบายเลย ชาติเอ่ยบอกนุชเสียงนุ่มอบอุ่น และหลังเลิกงานในช่วงเวลาโพล้เพล้ใกล้ค่ำทั้งคู่ก็หิ้วข้าวหิ้วแกงถุงที่แวะซื้อตรงหน้าปากทาง เดินตามผู้คนที่ทยอยชักแถวเรียงราย ตรงดิ่งเข้าซอย แล้วแยกย้ายเข้าบ้านใครบ้านมัน โดยไม่มีการหยุดคุยเสวนาเหมือนคนแถบถิ่นชนบทที่ทั้งคู่คุ้นเคย แต่ทั้งชาติและนุชก็สังเกตเห็นสายตาของเหล่าชาวบ้าน ที่ต่างแอบชำเลืองมองพวกเขาแปลกๆ เหมือนสงสัยใครอยากรู้อะไรสักอย่าง แต่ไม่มีใครเอ่ยปากทักทายถามไถ่ เขามองอะไรกันไม่รู้เนาะ นี่ถ้าเป็นป้านวลร้านขายของชำแถวแถวบ้านเรา คงตรงดิ่งเข้ามาซักไซ้แล้ว นุชพูดขึ้น ขณะกวาดโกยใบไม้แห้งๆใส่ถังขยะ เขาคงเห็นเราแปลกหน้าไม่อยู่ไม่แหละ อย่าไปสนใจเลย รีบๆกวาดรีบๆเก็บ จะได้ไปอาบน้ำอาบท่า กินข้าวกินปลาและพักผ่อนเอนหลังกัน ชาติบอกนุชเพื่อตัดบทไม่ให้เมียคิดสงสัยให้มากความ แต่แล้วความสงบสุขในการนิทราของสองสามีภรรยาที่ผ่านมาในคืนแรก ก็ต้องมีอันพังทลายไม่เหมือนเดิม เมื่อพวกเขาถูกรบกวนจนต้องสะดุ้งตื่นลืมตาโพลงด้วยรู้สึกเจ็บจี๊ดที่หน้าขารอยเก่าที่ยังเขียวช้ำไม่หาย แต่ทว่าทันทีที่พวกเขาลืมตาเบิกกว้าง ก็พบเจอเพียงความมืดดำด้วยไม่มีแสงสว่างลอดช่องส่องเข้ามาแม้แต่น้อย ดังนั้นคนทั้งคู่จึงไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลย โอ้ย พี่ชาติ ทำไมจะเข้าห้องน้ำไม่เปิดไฟก่อน เดินมาเหยียบขานุชแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ไปไหนเลย พี่ก็รู้สึกเจ็บจนตื่นเหมือนกัน ชาติเอ่ยพร้อมผุดลุกนั่งคำนวณหาทิศทางแผงสวิตช์ไฟ แล้วก้มคลานมุ่งตรงเข้าหา หวังเปิดให้สว่างจ้า เพื่อค้นหาตัวต้นเหตุที่ทำให้เจ็บระบมจนสะดุ้งตื่น แต่แล้วเขาก็ถึงกับขนลุกซู่ ตะลึงแข็งทื่ออยู่กับที่ เมื่อจู่ๆประตูห้องเล็กที่ถูกปิดสนิท ยังไม่ได้เปิดเข้าไปทำความสะอาด ก็ดังสนั่นลั่นขึ้น เหมือนถูกใครบางคนที่รนราน กระชากดึงปิดงับอย่างแรง ว้าย นุชหวีดร้องสุดเสียง พร้อมกับถลาถาโถมเข้ากอดชาติด้วยความตื่นตระหนก ลมคงตีประตูที่บังเอิญเปิดอ้าออกมาละมั้ง ชาติพึมพำเหมือนปลอบใจตัวเอง ไม่ให้หวาดกลัวทั้งๆที่รู้ว่าไม่น่าจะใช่เหตุผลที่เป็นไปได้ เพราะห้องนั้นมันปิดแน่น แถมมีกุญแจเก่าๆ คล้องเกี่ยวไว้เฉยๆอีกชั้น และด้วยพลังของการเป็นหัวหน้าครอบครัว ชาติจึงรวบรวมความกล้า คลานงุ่มง่ามไปกดเปิดสวิตช์ไฟทันที แต่ทว่าดูเหมือนจะไม่เป็นผล เพราะหลอดไฟที่อยู่กลางห้อง ไม่มีสัญญาณ แดงกระพริบ บอกให้รู้ว่ามันจะติดแม้แต่น้อย ทั้งๆที่ก่อนนอนยังเปิดสว่างเป็นปกติ อะไรเนี่ย ไฟดับเหรอวะ ชาติบ่นขณะพยายามกดเปิดปิดอยู่หลายครั้ง จนถอดใจหันกลับมาคว้าโทรศัพท์ แล้วเปิดโหมดไฟฉายแทน ชายหนุ่ม ยื่นส่องแสงไฟดวงเล็กๆ ส่งประกายปลายสาย พุ่งตรงไปยังประตูห้อง ที่เขาคิดตั้งแต่ต้น ว่ามันคือที่เก็บของ เพื่อหาเสียงแปลกๆเป็นอันดับแรก ด้วยสงสัยว่าประตูมันเปิดปิด จนเกิดเสียงดังสนั่นได้ยังไง หรือว่ามีโจรขโมยแอบลักลอบเข้ามาหลบซ่อน ตอนพวกเขาเผลอ แต่ดูเหมือนแสงสว่างจากโทรศัพท์ มันริบหรี่ไปไม่ถึง เห็นไม่ชัด ชาติจึงขยับลุกเดินเข้าไปใกล้ หวังดูให้แน่ชัดมั่นใจ แต่แล้ว ชายหนุ่มก็ถึงกับสะดุ้งโหยง ขนหัวลุกสู้ เมื่อเห็นเงาดำเลือนลาง เคลื่อนลอยผ่านบานประตู กลืนหายไปกับตา และในฉับพลันทันใดนั้น อุณหภูมิห้องก็ลดฮวบ เย็นเยือกลงอย่างรวดเร็ว ตามมาด้วยเสียงหอนโหยหวน ของเหล่าหมาบ้านข้างๆ ที่ไม่รู้ใครปลุกมันตื่น ถึงได้พากันพร้อมใจ มายืนคลางครวญอยู่ข้างๆรั้ว ส่วนเหล่าต้นไม้ใหญ่ ที่ยืนตระหง่านงามดำทะมึน ก็โบกสะบัดตามแรงลมพัดตี จนกิ่งก้านที่ยื่นแผ่วงกว้าง โบกขูดลากคูดไปกับหลังคา ดังเกลียวกราวแกรกกราก สะท้านเข้าไปถึงขั้วหัวใจ นุช นั่งกอดประหมใจเต้นโครมคราม อยู่บนที่นอน ขณะกลาดสายตา ผ่านความมืดมนทึมเทา ไปรอบๆตัวด้วยความหวาดระแวง และในเสี้ยววินาทีต่อมา นางก็ถึงกับแหกปากกรีดร้องดังรั่น เหมือนคนสติหลุดขาดเผลง เมื่อสายตาที่เริ่มปรับคุ้นชินกับความมืดดำ เห็นลางๆเหมือนเงาร่างเล็กๆ เคลื่อนคล้อย ลอยวูบผ่านไป หญิงสาวไม่รอช้า ดีดตัวลุกพรวด แล้วพุ่งทะยานถลาเข้าไปกอดสามี ด้วยเนื้อตัวที่สั่นเทา พร้อมกับชี้มือชี้ไม้ ไปทางตำแหน่งที่เห็นเงาปริศนาก่อนหน้านี้ มันมีเงา ลอยผ่านไป นุช เอ่ยเสียงละล่ำละลัก ขณะซุกหน้าแอบหลบกับแผ่นหลังชาติแนบแน่น ชาติจับแขนหญิงสาวที่เย็นเฉียบสั่นละริก เป็นเชิงปลอบประโลม ขณะกลาดแสงไฟอ่อนแรงไปมาจนทั่วห้อง ทั้งๆที่จิตใจตัวเองก็เต้นโครมครามไม่เป็นสัมเช่นกัน ทว่า แสงสีนวลที่ตวัดสาดส่องไปมา พบเจอแต่ความว่างเปล่า ไม่มีอะไรหรอกมั้ง พวกเราคงตาฝาดไปเองแหละ ชาติเอ่ยพลางถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ พี่บอกว่าพวกเราเหรอ นี่อย่าบอกนะว่าพี่ก็เห็นเหมือนกัน ไปไป ไปนอนต่อเถอะ นี่มันตีสองกว่าๆแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปนั่งสับประงกที่ทำงาน ชาติไม่ตอบคำถาม แต่เอ่ยตัดบท ด้วยไม่มีเหตุผลที่แน่ชัด แล้วอีกอย่าง เสียงดังปึงปังที่ได้ยินก่อนหน้านี้ อาจมาจากประตูบ้านอื่นก็เป็นได้ ด้วยดึกสงัดและอยู่ใกล้กัน เสียงจึงดังอย่างชัดเจน ส่วนกุญแจ ก็ยังคล้องอยู่เป็นปกติ รวมถึงประตูหน้าประตูหลัง มันปิดสนิทเหมือนเดิม แต่ทว่า ยังไม่ทันที่ทั้งคู่จะได้เอนหลังลงนอนอย่างที่หวัง หัวใจของพวกเขา ก็ต้องมีอันกระตุกวูบ กระเถิบเข้าชิดเบียดกันโดยอัตโนมัติ เมื่อจู่ๆเสียงน้ำฝักบัวไหลซ่าลงมากระทบพื้น อย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ขณะที่ฝูงหมาเจ้ากรรม ก็โหมเห่าหอนโหยหวน ขึ้นมาอย่างระเบงเซ็งแซ่อีกครั้ง พร้อมๆกับลมที่หยุดนิ่งไปชั่วครู่ ก็เริ่มกระพือกระแทกกับกิ่งก้าน จนใบแก่ร่วงกลาว ส่วนหลอดไฟนีออนก็ไม่น้อยหน้า มันเริ่มกระพริบติดติดดับดับบูบบูบวับวาบขึ้นมาซะเฉยๆทั้งๆที่สวิตช์อยู่ในตำแหน่งปิด และในเสี้ยววินาทีที่แสงนวลสว่างขึ้น สองผัวเมียก็ถึงกับโผเข้ากอดกันแน่น เมื่อสายตาที่ตื่นกลัว จดจ่อจ้องเขม็งไปทางห้องน้ำ เห็นหน้าขาวซีดของผู้หญิงร่างเล็ก ยื่นหน้าโผล่พรวดออกมาแสยะยิ้มให้ ถึงแม้มันจะเป็นช่วงเวลาไม่ถึง2 วินาที ก่อนที่ไฟจะกระพริบดับลง แต่ทั้งคู่ ก็มั่นใจ ว่าตาไม่ฝาดแน่ๆ ชาติไม่รอให้แสงสว่างขึ้นอีกแล้ว เขาคว้ามือนุชยื้อยุดฉุดดึงรั้งให้ลุกขึ้น แล้วถลาเข้าหาประตู หวังหนีออกจากบ้านผีสิงให้เร็วที่สุด ทว่ามือที่ยื่นไปจับลูกบิด มันไม่ได้สัมผัสกับเหล็กหนา แต่ดันเป็นความเย็นเฉียบของเนื้อหนังที่แข็งกระด้างแทน ชาติกระชากมือกลับอย่างตื่นตระหนก พร้อมกับถอยหลังกลูดจนเหยียบเท้าของนุชที่ยืนติดอยู่ข้างหลัง ซึ่งมันก็เป็นเหมือนจังหวะนรก ที่ไฟดันกระพริบสว่างจ้าขึ้นอีกครั้งพอดี และคราวนี้ ชาติถึงกับกลืนน้ำลายไม่ลงคอผงะตะลึง ยืนแข็งค้างอยู่กับที่ เลือดในกายหยุดสูบฉีดไปชั่วขณะ เมื่อใบหน้าอันขาวซีดของนางผี ปรากฏขึ้นอย่างเด่นชัด ในระยะประชิด มันเอียงคอแสยะยิ้ม ยื่นหน้าถลึงตาขาวขุ่นเข้ามาจนใกล้ ชาติเซถลาถอยหลังตามแรงดึงกระชากของนุช ซึ่งมันก็เป็นเวลาเดียวกับไฟกระพริบดับลงอีกครั้ง และดูเหมือนคราวนี้ มันไม่มีทีท่าว่าจะติดขึ้นมาอีกเลย ทั้งคู่ก็แขนหนีห่างจากประตู จนหลังชนติดฝาบ้านที่เย็นเฉียบ นี่มันบ้านผีสิงชัดๆอย่างนี้นี่เองค่าเช่าถึงได้ถูกแถมไม่ต้องเซ็นสัญญาผูกมัดอีกด้วย ทีนี้จะเอายังไงกันดีล่ะ จะออกไปทางไหนดี นุชกระซิบกระซาบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ยังไม่ทันจบประโยค ฉับพลันเธอก็ต้องหยุดพูดอย่างกระทันหันเมื่อมีเงาเล็กๆเลือนลาง ของเด็กอายุราวๆ 4-5 ขวบ ที่บอกไม่ได้ว่าเป็นหญิงหรือชายวิ่งผ่านหน้าพวกเขาไป และตามมาด้วยเสียงหัวเราะเหมือนสนุกสนานตลกขบขันซะเต็มประดา ไป ออกหน้าต่าง ชาติเอ่ยสั้นๆด้วยอดรนทนไม่ไหวอีกแล้วเพราะนอกจากเงาเด็กที่วิ่งเล่นวูบไปวูบมาเสียงชักโครกเสียงน้ำจากฝักบัวยังไหลสู้ซ่าโกรกกรากทำลายประสาทอยู่ตลอดเวลามิหนำซ้ำพวกเขายังรู้สึกเหมือนเงาผอมบางของนางผีหน้าขาวตาขุ่น เดินวนไปเวียนมาระลานอยู่ใกล้ๆจนกลิ่นสาบสางคล้ายซากศพลอยเข้ามาประทะจมูก ทว่า ทันทีที่ชาติยกกลอนผลักดันเปิดหน้าต่างแบบสมัยเก่าที่เป็นบานไม้ปิดประกบสองข้างออกจนกว้างเต็มที่ เขาก็ต้องมีอันสะดุ้งเฮือก ฉี่แทบราด เมื่อปรากฏเงาชายร่างใหญ่ดำทะมึน ยืนจังก้า ถือขวานจ้องมองเขม็งด้วยดวงตาเหลือกถลน ลิ้นห้อยจุกปาก ส่วนตรงบริเวณลำคอ มีเชือกเส้นใหญ่ถักเกลียว คล้องรัด โดยปล่อยปลายสายห้อยตองแต่งลากพื้น และยังไม่ทันที่ชาติจะตั้งสติคิดหาทางออก ไอ้ผีนอกบ้าน ก็ยกขวานถาโถมจู่โจมเข้าหาและนั่นคือภาพสุดท้ายที่สติสัมปชัญญะของชายหนุ่มพอจะจำได้ ส่วนนุชไม่ต้องพูดถึงเธอเป็นลมล้มพับไปตั้งแต่ที่หน้าต่างเปิด แล้วเห็นไอ้ผีร่างใหญ่ยืนทะมึงทึงอยู่แล้ว และในตอนสายของวันรุ่งขึ้น ทั้งคู่ฟื้นคืนสติจากเสียงโทรศัพท์ที่ HR โทรมาสอบถามถึงสาเหตุการขาดงาน ซึ่งพวกเขาก็บอกเล่าตามความเป็นจริง ถึงรู้ว่าอาจไม่มีใครเชื่อ และสองสามีภรรยาก็ตัดสินใจหอบเสื้อผ้ากลับบ้านเกิด ไปทำไร่ไถนา อยู่อย่างพอมีพอกินเหมือนเดิม ด้วยเพราะไม่กล้าหาเช่าบ้านอยู่ต่อ แม้พี่ๆและหัวหน้าจะให้โอกาสก็ตาม โอ้ย ป้าอยู่มานาน ประวัติบ้านนั้นไม่ธรรมดาหรอก ไอเดชหลานชายยายย้อย คนที่เป็นเจ้าของบ้านนั่นน่ะ มันโมโหหึง คิดว่าเมียไปมีชู้ เลยจับทั้งเมียทั้งลูกเลี้ยง ขังในห้องเก็บของ จนขาดอากาศหายใจตาย โดยไม่มีชาวบ้านระแคะระคายเลย ทุกคนมารู้อีกที ก็เห็นไอ้เดชมันห้อยต่องแต่งอยู่บนกิ่งไม้หน้าบ้านแล้ว และหลังจากนั้นไม่ว่าใครจะมาขอเช่าก็อยู่ไม่ได้ ต้องหนีเตลิดตั้งแต่กลางดึก นี่พวกเองอยู่ได้จนข้ามคืนก็เก่งมากแล้ว ป้าไม่รู้ว่าเองมาเช่าบ้านนั้นอยู่ ไม่งั้นจะเตือนตั้งแต่ตอนมาซื้อข้าวกิน ส่วนยายย้อย แกก็เหลือเกิน ยังจะดันทุรัง เปิดบ้านให้คนเช่าอีก ทั้งๆที่รู้ว่าไม่มีใครอยู่จนคุ้มค่าเงิน ป้าร้านข้าวแกง พูดอย่างเป็นกันเอง ขณะตักกับข้าวใส่ถุงไปด้วย ชาติฟังป้าพูดจบ ก็หันมามองหน้านุชพร้อมกับพึมพำเบาๆ เก่งอะไร ป้าไม่รู้ สลบเหมือดไม่ได้สติจนถึงเช้า ไม่งั้นหนีไปตั้งนานแล้ว และหลังจากล่ำลาป้าร้านข้าว เสร็จสรรพ ทั้งคู่ก็ขึ้นรถ มุ่งหน้ากลับบ้าน ที่เคยกินอิ่มนอนหลับเหมือนเดิม ไม่เอาแล้ว ไอ้รถหรู เหมือนเพื่อนน่ะ และนี่คือเรื่องสยองขวัญที่พวกเราตั้งใจเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ